ครับตอนนี้พี่น้อง ท่าน พระครู
วันนี้องค์ที่แสดง
ทุกท่านนะครับ พระภิกษุ
ปาฏิโมกข์
100 รูปนะครับจะลง
พระอาจารย์วิทยา
ปาฏิโมกข์
ธรรมทโร
พร้อมๆกันเนาะกำลัง เตรียม
วัดคูหาโศกลัง
พระสงฆ์ก็ยังมาไม่ครบเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ
คูหาโศกลังจะเป็นองค์แสดง ได้ ปักหลัก ยกเสา วันที่1 มกราคม ปีพ.ศ. 2563 เริ่มปีใหม่พอดี เริ่มปีใหม่ ก็ถือว่าได้2 ปีกว่าๆนะ2 ปีกว่า นะพรรษานี้เป็นพรรษาที่3นะพรรษา เป็นพรรษาที่3นะที่ได้มีโอกาสนำพาญาติโยมนะร่วม สร้าง นะ ผู้ที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนา ที่เราได้มีโอกาสได้พบได้เห็น คณะสงฆ์หมู่ใหญ่หลวงน้อย หาโอกาสลำบากยากที่จะได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น สาธุ พวกเราที่มีความใส่ใจพอสมควร